นี่คือเหตุการณ์เครื่องบินจรวดเกือบหลุดไปในอวกาศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อนาซาและกองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มโครงการทดลองเครื่องบินจรวดที่มีชื่อว่า X-15 มันคือเครื่องบินยุคแรกๆที่จะสามารถบินได้เร็วเหนือเสียง และทะยานขึ้นไปที่ระดับความสูง 80 กิโลเมตรได้ ซึ่งได้มีการดัดแปลงเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ให้เป็นเครื่องบินแม่ในการปล่อย X-15 แทนการ Take Off เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย กระทั่งในวันที่ 22 สิงหาคม ปี 1963 เครื่องบินจรวด X-15 ได้ถูกปล่อยจากเครื่องบินแม่ โดยมีโจเซฟ เอ วอลเกอร์เป็นนักบิน เมื่อเครื่องยนต์ของ X-15 ถูกติดขึ้น เครื่องบินก็พุ่งทะยานไปสู่ความเร็วเหนือเสียง แต่จากความผิดพลาดเล็กๆ ทำให้โจเซฟบินข้ามเส้นแบ่งเขตแดนอวกาศ หรือข้ามเส้นคามันไปที่ความสูง 108 กิโลเมตร แต่เชื้อเพลิงได้หมดลง ทำให้ X-15 ตกสู่ชั้นบรรยากาศของโลก และร่อนลงถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย จากโครงการนี้เองทำให้ X-15 กลายเป็นเครื่องบินแบบมีคนขับ ที่บินได้เร็วที่สุดในโลกถึง 6.7 มัคหรือ 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว